สวัสดีครับ กลับมาแล้วนะครับกับ P TEST Car ครับ วันนี้ไม่พามาดูตัว Toyota Vellfire นะครับ ตัว สองจุดห้า จี ปี สองพันสิบหก ครับ บอกได้คำเดียวเลยคันนี้หรูหรา วี ไอ พี มาก ภายนอกนะครับ เป็นสีดำนะครับ บอกเลย Vellfire นะ กระจังหน้ามันดุอ่ะ มีความสปอร์ตนะครับ นี่ครับ ถ้าดูดีๆนะครับ เป็นโคมไฟโปรเจคเตอร์ แอล อี ดี นะครับ สรีระมาเนี่ยสวยงามมากรับกับกระจังหน้านะครับ ดูโลโก้มาอย่างสวยอะครับ เรียกว่าหรูหราเลยจริงๆ สิ่งที่เขาเพิ่มเติมมาให้ในส่วนนี้ก็คือตัวกระจกมองในมุมอับนะครับเวลาเราจอดชิดๆหรืออะไรอย่างงี้ครับกับซุ้มล้อเนี่ยเรียกว่าตัวนี้ใช้งานได้ดีไล่มานะครับตัวนี้เองเนี่ยไฟเลี้ยวนะครับจะอยู่ที่กระจกแล้ว ซึ่งจะเป็นเส้นถ้ามองอยู่ด้านข้างเนี่ยมันจะเป็นสรีระที่รับไปกับตัวเส้นของขอบประตู เรียกว่าสวยงามเลยครับล้อนะครับเป็นล้อเดิมติดรถมาขนาด สิบแปด แล้วครับเรียกว่าได้ความสวยงามและนุ่มนวลอยู่พอสมควรนะครับคืออยากใส่แม็กใหญ่กว่านี้ไหมก็ได้นะแต่ว่าถ้ากับการใช้งานเนี่ยแนะนำให้ใช้ลักษณะแบบนี้เป้ว่าดีกว่านุ่มนวลกว่านะครับด้านท้ายรถนะครับจะเป็นไฟใสรมดำแล้วนะครับค่อนข้างสวยงามนะครับรับมากับตัวกระจังโครเมียมฝาท้ายนะครับส่วนนี้ซึ่งบอกเลยว่าสวยงามมากนะครับ โอเค เราดูด้านหลังกันเลยโหด้านหลังสบายเก็บของได้ไว้ถุงก๊อฟไว้รถเข็นหรือไว้อะไรอย่างเงี้ยไปว่าค่อนข้างโอเคเลยสภาพดูจากข้างหลังนี่ยังใหม่อยู่เลยฮะ เรียกว่าสะอาดสะอ้านยังเดิมๆอยู่นะครับตัวนี้เป็นตัวปิดไฟฟ้านะ รวมๆนะคันนี้สีภายนอกไม่กล้าพูดถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่บอกว่า เก้าสิบห้า up up อะครับสีนะสวยงามเป้ว่าสียังกิ้มจริงคันนี้ ภายในนะเข้ามาความรู้สึกแรกก็คือว่าดู วี ไอ พี ครับรวมๆนี่คือแบบเป็นสีดำนะครับทั้งหมดเลยนะครับมันทำให้รู้สึกว่าดูเรียบร้อยดูสะอาดตานะครับตั้งแต่คอนโซลนะครับด้านหน้าไล่ไปเนี่ยถือว่าสะอาดตาเลยครับโดยที่เขาจะมีเส้นขอบของโครเมียมนะครับมาสลับด้วยซึ่งบอกเลยดีไซน์เนี้ยแบบมันทำให้ดูลับและดูแบบมีสไตล์เลยชัดเจนเลยแล้วก็ตัวหน้าปัดวิทยุค่อนข้างมองง่ายนะครับเป็นหน้าปัดที่กว้างเลยนะครับในการปรับเปลี่ยนวิทยุเปิดบลูทูธเปิด ซี ดี เอ็ม พี สาม อะไรทุกอย่างนะครับเรียกว่าครบถ้วนหมดเลยเป้บอกเลยคำเดียวว่าน่าใช้น่าใช้จริงๆนะครับแอร์จะเป็น dual เลยนะครับที่แบบปรับซ้ายขวาแยกนะครับในเรื่องของลมเรื่องอุณหภูมิต่างๆนะครับเป้บอกเลยว่าอันนี้แหละสำคัญจริงๆนะครับกับการใช้งานลักษณะรถแบบนี้นะไล่มานะครับตัวคันเกียร์ตัวนี้ก็จะเป็นร่องนะครับแล้วก็สามารถปรับบวกลบ step ของเกียร์ได้นะครับช่วยในการขับขึ้นทางชันหรืออะไรพวกนี้ก็รถคันนี้เครื่องมันก็แรงอยู่แล้วครับเครื่องเบนซิน สองพันห้าร้อย เกียร์ cvt เจ็ด Speed นะครับความเงียบความแรงไม่ต้องพูดถึง เหมาะสมกับ body ลักษณะแบบนี้มากๆนะครับพวงมาลัยเป็น multifunction แล้วนะครับ ตัวนี้เองนะครับก็สามารถปรับในส่วนของวิทยุนะครับ ปรับบวกเสียงลดเสียงขึ้นลง ปรับฟังก์ชันต่างๆของหน้าปัดวิทยุได้เลย แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็เป็นเรื่องของ cruise control ตัวนี้จะเป็นเรดาร์นะครับ ที่สามารถล็อกความเร็วกับรถคันหน้านะครับ การใช้งานก็เรียกว่ากับรถทางไกลอ่ะไปบอกเลยกับเรดาร์นะ อันนี้ลองมาเองเจ๋งจริงชอบชอบ ในส่วนของเบาะคู่หน้านะครับเป็นเบาะไฟฟ้าแล้วนะครับ แต่ว่าของคนนั่งเนี่ยจะมีสวิตช์ด้านข้างสำหรับให้คนด้านหลังที่นั่งบางทีอึดอัดต้องการเลื่อนเบาะอันนี้ขึ้นข้างหน้า ไม่ว่าจะพนักพิงหรือว่าตัวเบาะเองอะครับสามารถปรับจากจุดนี้เองได้ด้วยนะครับ อันนี้ความสะดวกสบาย แล้วก็ในส่วนของคนขับเองนะครับก็จะมีตัวในส่วนของเบาะที่เป็นไฟฟ้า แล้วก็สามารถปรับ memory ถึงสาม step นะครับสำหรับบางครั้งก็เป็นคนขับรถขับบ้าง หรือบางครั้งเราขับเองอะไรอย่างเงี้ยครับซึ่งบางทีเราล็อกตัว memory ไว้ในการขับขี่ระยะทางไกลใกล้หรืออะไรอย่างเงี้ยครับให้มันสบายให้เหมาะกับการขับขี่แบบเราอะนะครับตัวนี้เองนะครับจะเป็นหลังคา moonroof twin นะครับก็คือก็เรียกสองตอนนะครับสำหรับเปิดรับแสงหรืออะไรพวกนี้ครับถ้าดูตัว control ดีๆนะครับทั้งหมดเนี่ยเปิดประตูไฟฟ้าฝาท้ายนะครับเปิดประตูสไลด์ทั้งซ้ายและขวานะครับไปบอกให้เลยอยู่ที่จุดนี้จุดเดียวนะครับ ตัวเบาะด้านหลังคู่นี้นะครับเป็นเบาะมิกกี้เมาส์แล้วนะครับซึ่งเป็นเบาะหนังเรียกว่าหนังนุ่มมากสบายเลยจริงๆเบาะมิกกี้เมาส์ตัวนี้เป็นตัวปรับไฟฟ้าทั้งหมดนะครับมีที่วางแก้วเลยครบถ้วนนะครับแล้วคันนี้เองนะครับมีในส่วนของทีวีนะครับที่สามารถเปิดจากด้านหลังได้นะครับก็เรียกว่าค่อนข้างสะดวกแต่ส่วนนี้ก็เป็นส่วนติดตั้งเพิ่มเติมซึ่งเป้ว่าก็ใช้งานได้ดีคันนี้เองจะมีตัวเขาเรียกว่า dimmer ของตัวไฟในนี้สิบหกสีนะครับสามารถเปลี่ยนได้จากจุดนี้เลยนะครับเดี๋ยวรอดูที่สีนะครับนี่คือสิ่งที่คันนี้มีให้นะไปบอกเลยว่า วี ไอ พี จริงๆนะครับคือชอบอีกอย่างหนึ่งกับรถลักษณะแบบนี้นะถ้าเป็นรถตู้หรืออะไรอย่างเงี้ยบางทีเป้คิดว่ามันควรมีอ่ะนั่งตรงนี้ใช่ไหมเนี่ยอย่างตัวนี้มันมีกระจกไฟฟ้าด้วยนะเห็นอย่างนี้เห็นไหมครับ ซึ่งแบบบางทีสิ่งนี้มันเป็นสิ่งที่มองข้ามไปแต่เป้เชื่อว่ารถลักษณะแบบนี้มันมีอ่ะมันน่าสนใจนะสำหรับส่วนตัวชอบใช้งานได้จริงนะครับแล้วก็นี่ขนาดฟิล์มดำแล้วนะก็เรียกว่าไม่ร้อนแล้วแต่ถ้าสมมติใครอยากจะนั่นก็สามารถนะครับ ดึงตัวม่านบังอีกทีนะครับก็ได้นะครับซึ่งเรียกว่าแสงที่จะผ่านมานี่ต้องแรงจริงๆนะถึงจะรู้สึกใช้คำนี้แล้วกันแล้วแอร์เย็นอยู่แล้วก็เลยไม่ต้องห่วงนะครับเรื่องความร้อนของรถคันนี้เลยนะครับตำแหน่งนี้จะเป็นตำแหน่งที่นั่งค่อนข้างบ่อยสุดใช่ไหมครับสำหรับคนนั่งด้านหลังอ่ะซึ่งบางทีมันอึดอัดสำหรับการนั่งอ่ะสมมุติว่าเราจะต้องการให้มันยื่นไปเยอะๆครับสำหรับเบาะหน้าให้เลื่อนไปนะครับให้มันมีพื้นที่นะครับขึ้นไปหน้าได้เลยโดยที่เราไม่ต้องไปเอื้อมจากด้านหน้าครับไม่ว่าสิ่งนี้ก็เป็นฟังก์ชันฟังก์ชันหนึ่งที่แบบเขาคิดมาให้แล้วอ่ะนะครับแล้วก็ไม่ว่าจะเป็นพวกราวจับหรืออะไรต่างๆบางทีผู้ใหญ่ขึ้นหรืออะไรเงี้ยมีราวจับขึ้นหรือลงสะดวกขึ้นนะครับในส่วนนี้ไม่ว่าตอบโจทย์สำหรับเรานะ เดี๋ยวเรามาสรุปกันครับว่าคันนี้นะครับจริงๆเหมาะกับใคร เป้ใช้คำว่าเหมาะกับผู้บริหารก็ได้นะครับ หรือจะเป็นครอบครัวที่แบบอาจจะต้องมีการขนของขนคนเป้ว่าก็เหมาะนะครับสำหรับคันนี้นะครับ Toyota Vellfire นะครับตัว สองจุด ห้า จี สีดำนะครับ ปี สองพันสิบหก นะครับ คันนี้เป้ตั้งราคาอยู่ที่ สองล้านสามแสนเก้าหมื่น บาทนะครับ บอกเลยครับ คันนี้ อย่าเรียกว่าคุ้มครับ เรียกว่าเหมาะสมดีกว่าครับ ภายใน วี ไอ พี นะครับ และเป็น Vellfire ด้วยนะครับ กับไมล์ขนาดนี้นะครับ ไมล์อยู่เพียง ห้าหมื่น นะครับ ประมาณ ห้าหมื่น เศษๆเลยใช้คำนี้ ซึ่งแบบรถสเปคขนาดนี้ภายใน วี ไอ พี แล้วระบบไฟฟ้าทั้งคันนะครับ นี่เรียกว่าเป็นราคาที่เหมาะสมจริงๆนะครับ ยังไงก็ตามนะครับ ใครสงสัยนะครับในส่วนของคันนี้นะครับ สามารถโทรหาเป้ก็ได้นะครับ ที่เบอร์ ศูนย์ แปด หก ห้า หก สี่ ห้า ห้า สอง หนึ่ง นะครับ หรือสามารถคอมเมนต์ถามนะครับ ใต้ลิงก์นี้ได้เลยนะครับ หรือว่าอาจจะแอดไลน์หาเป้ก็ยินดีนะครับ ยังไงก็ต้องฝากกด Subscribe นะครับ กับ Channel P TEST Car ด้วยนะครับ ยังไงวันนี้ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ